สวัสดีครับอยู่กับกอล์ฟมิตซู SuperPro นะครับวันนี้เราก็พามาชมความแตกต่างของสองคันนี้สองคันนี้ก็คือตัว เกียร์ธรรมดายกสูงนะครับฝั่งนี้คือตัวท็อปนะครับส่วนฝั่งนี้ก็คือตัวรองท็อปนะครับ มาดูว่าสองรุ่นนี้นะครับต่างกันยังไงบ้างนะครับจะได้เลือกกันถูกนะว่าอยากได้รุ่นไหนกันแน่นะครับ สำหรับรุ่นนี้คือตัวท็อป GT นะครับตัวนี้ให้มาก็คือล้อแม็กนะครับล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วพร้อมยางใหญ่ก็คือไซส์ขนาด สองหกห้า หกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับให้มาใหญ่ๆแบบนี้เลยนะแต่ถ้าเป็นตัวรองท็อปนะครับล้อจะไซส์ขนาดเล็กลงเป็นล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับพร้อมยางขนาด สองสี่ห้า นะครับ หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับไซส์จะเล็กกว่ากันนิดนึงนะถ้าใครอยากได้ยางใหญ่ๆเดิมๆต้องแบบนี้เลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับยางอะไหล่ของสองรุ่นนี้ก็แตกต่างกันนะครับสำหรับตัวท็อปจะให้ยางอะไหล่มาเป็นตัวล้อแม็กนะครับไซส์เดียวกับตัวที่วิ่งเลยคือขนาด สิบแปด นิ้ว สองหกห้า หกศูนย์ อาร์ สิบแปด เหมือนกันแต่ถ้าเป็นตัวนี้นะครับจะไม่ใช่ล้อแม็กนะจะเป็นตัวล้อกระทะขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับมาให้อ่านี่คือ สอง จุดต่างแล้วนะครับสำหรับภายในของรุ่นนี้นะครับนี่ความต่างที่ สาม ก็คือเบาะนะครับเบาะตัวนี้จะให้มาเป็นเบาะหนังสีดำนะครับตัวนี้ เบาะหนังอย่างดีจากโรงงานเลยแต่ถ้าเป็นตัว GLS นั้น จะให้มาเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าสีดำมาเลยนะนะครับนี่คือสามแล้วนะครับข้อสี่ก็คือกุญแจนะครับกุญแจของฝั่งตัวท็อปจะให้มาเป็นกุญแจอัจฉริยะพร้อมปุ่มสตาร์ทมาให้นะครับแต่ถ้าเป็นตัว GLS จะเป็นกุญแจรีโมทไขสตาร์ทเฉยๆนะ อ่าแล้วก็จุดที่ห้าก็คือระบบคุมสมดุลรถเวลารถมีการเสียสมดุลหรือที่เขาเรียกกันว่า traction control จะมาในเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะครับสำหรับตัวรองท็อปจะไม่มีระบบนี้มานะครับ นอกนั้นก็คือตัวจอนะครับจอของตัวท็อปจะเป็นจอที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ด้วยนะครับซึ่งตัวนี้จะได้แค่ระบบธรรมดาบลูทูธหรือต้องโหลดแอปพลิเคชันของทาง Sony มาเพิ่มถึงสามารถเชื่อมได้ แล้วก็จุดที่เจ็ดนะครับจุดที่เจ็ดก็คือกล้องรอบคันตัวนี้นะครับสำหรับตัวท็อปจะมีกล้องรอบคันพร้อมแสดงผล สามร้อยหกสิบ องศาแบบ Bird Eye View มาให้เลยแต่ถ้าเป็นตัวรองท็อปจะมีแค่ ตัวกล้องมองหลังให้อย่างเดียวนะครับ สำหรับจุดที่แปดข้อสุดท้ายก็คือราคาของสองรุ่นนี้แตกต่างกันนะครับถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับราคาที่ แปดแสนแปดหมื่นสามพัน โดยรุ่นนี้ราคาที่ แปดแสน สองหมื่นสี่พัน เท่านั้นเองนะครับ แต่รุ่นนี้ก็สามารถจับแต่งได้อย่างดีนะครับ ถ้าใครสนใจตัวนี้แต่งก็บอกได้นะครับ หรืออยากได้ตัวเดิมๆเริ่มต้นดาวไม่ถึงหมื่นนะครับ ทางนี้เราจัดให้ได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าใครสนใจโปรดีๆนะครับ บอกเลยที่กอล์ฟมิตซู SuperPro นะครับ หรือต้องการข้อมูลตัวไหน อยากรู้ความต่างของตัวไหน บอกกันได้นะครับ ยังไงวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ